ยินดีต้อนรับสู่ FH Auto Review ช่องของคุณสำหรับการรีวิวเชิงลึก ข้อมูลจำเพาะและคุณสมบัติของยานพาหนะที่โดดเด่นที่สุดจากทั่วโลก ตั้งแต่รถออฟโรดอันทรงพลังไปจนถึงยุทโธปกรณ์ทางทหารที่ล้ำสมัย และในตอนนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถถังที่เป็นสัญลักษณ์แห่งวิศวกรรมยุคใหม่ นั่นคือ T-84 Oplot-T รถถังหลักของยูเครน ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นสำหรับการส่งออกและส่งมอบให้กับกองทัพบกไทย T-84 Oplot-T เป็นเวอร์ชั่นส่งออกของรถถัง T-84 ของยูเครนซึ่งมีพื้นฐานมาจากรถถังยุคสงครามเย็นรุ่น T-80 ของสหภาพโซเวียต โดยออกแบบและผลิตโดยสำนักออกแบบคาคิฟโมโรโซวีแมชชีนบิลดิ้งดีไซน์บูโรรถถังรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการเฉพาะของลูกค้าต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทัพบกไทยที่ได้สั่งซื้อจำนวน 49 คันซึ่งทั้งหมดถูกส่งมอบครบภายในเดือนมีนาคม ปี 2018 ถือเป็นความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญระหว่างยูเครนและไทย เพียงแค่มองผ่านก็จะสัมผัสได้ถึงความทรงพลังของ Oplot-T ด้วยรูปทรงต่ำที่ออกแบบมาเพื่อความคล่องตัวในสนามรบ เสริมด้วยเกราะปฏิกิริยาแบบระเบิด KONTAKT 5 ที่สามารถต้านทานกระสุนเจาะเกราะและจรวดต่อต้านรถถังได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกราะเหล่านี้ทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้หัวรบทะลุเข้าถึงตัวถัง ช่วยเพิ่มความอยู่รอดให้กับรถถังและลูกเรือในภาวะการต่อสู้จริง จุดเด่นภายนอกที่เห็นได้ชัดคือกล้องเล็งรอบทิศทางแบบ PNK 6 บนหลังคาป้อมปืน ซึ่งช่วยให้ผู้บังคับการสามารถสังเกตการสนามรบได้อย่างอิสระจากพลยิง ส่งผลให้สามารถทำงานแบบ Hunter Killer ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยที่ผู้บังคับการสามารถเลือกเป้าหมายใหม่ได้ทันทีในขณะที่พลยิงยังคงทำลายเป้าหมายเดิม กล้องนี้ยังทำงานได้ดีทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยเซ็นเซอร์อินฟราเรดและระบบวัดระยะด้วยเลเซอร์ เครื่องยนต์ดีเซล 6TD 2 ขนาด 1,200 แรงม้าเป็นหัวใจหลักขององค์การขับเคลื่อน Oplot-T แม้จะมีขนาดกระทัดรัดแต่ให้กำลังสูง ทำความเร็วได้สูงสุด 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในภูมิประเทศทุรกันดาร ระบบกันสะเทือนแบบ torsion bar พร้อมโช้คอัพไฮดรอลิกทำให้รถถังสามารถเคลื่อนที่อย่างนุ่มนวลแม้ในสภาพพื้นผิวที่ขรุขระ โดยมีระยะปฏิบัติการราว 500 กิโลเมตรเมื่อใช้ถังน้ำมันเสริม อาวุธหลักของ Oplot-T คือปืนใหญ่เรียบขนาด 125 มิลลิเมตรรุ่น KBA 3 ซึ่งสามารถยิงกระสุนได้หลากหลายประเภท ทั้งกระสุนเจาะเกราะกระสุนแรงระเบิดสูงและกระสุนระเบิดสะเก็ดแรงสูงนอกจากนี้ยังสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังผ่านลำกล้องได้ เพิ่มศักยภาพในการต่อสู้กับเป้าหมายระยะไกล ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติช่วยให้สามารถยิงได้ประมาณ 8 นัดต่อนาทีโดยไม่ต้องมีพลบรรจุกระสุนอาวุธรองประกอบด้วยปืนกลร่วมขนาด 7.62 มิลลิเมตรและปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด 12.7 มิลลิเมตร ภายในรถถังออกแบบให้มีพื้นที่เพียงพอสำหรับลูกเรือ 3 นายประกอบด้วยพลขับอยู่บริเวณด้านหน้า ส่วนผู้บังคับการและพลยิงประจำการอยู่ที่ป้อมปืน โดยมีจอแสดงผลและระบบควบคุมแบบดิจิทัล ระบบควบคุมการยิงประกอบด้วยคอมพิวเตอร์บอลลิสติก กล้องอินฟราเรดและระบบติดตามเป้าหมายอัตโนมัติ เพิ่มความแม่นยำในการยิงครั้งแรกแม้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย จุดสำคัญอีกประการหนึ่งของ Oplot-T คือระบบย่อยที่สามารถใช้งานร่วมกับมาตรฐานของ NATO ไม่ว่าจะเป็นระบบสื่อสารระบบไฟฟ้า หรือซอฟต์แวร์การจัดการสนามรบนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้ง GPS เซนเซอร์ตรวจจับเลเซอร์และระบบป้องกันแบบ soft kill ตามความต้องการของลูกค้าทำให้ Oplot-T เป็นรถถังที่ยืดหยุ่นและมีความทันสมัยในตลาดอาวุธสากล รถถังรุ่นนี้ยังได้รับการออกแบบให้สามารถปฏิบัติการได้ในทุกสภาพอากาศ ทั้งในเขตหนาวจัดของยุโรปตะวันออกและสภาพอากาศร้อนชื้นของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าสามารถใช้งานได้จริงในประเทศไทยโดยไม่มีปัญหาเรื่องความชื้นหรืออุณหภูมิที่สูง ในด้านระบบป้องกันเพิ่มเติม Oplot-T มีระบบป้องกันนิวเคลียร์เคมีและชีวภาพแบบแรงดันบวกระบบดับเพลิงอัตโนมัติและเครื่องยิงควันเพื่อตบตาข้าศึก เพิ่มโอกาสรอดให้กับลูกเรือในกรณีที่ต้องเผชิญกับอาวุธทำลายล้างสูง แม้จะมีต้นแบบมาจากยุคสงครามเย็น แต่ Oplot-T ได้รับการอัปเกรดให้เป็นหนึ่งในรถถังที่ทันสมัยที่สุดในยุคนี้ ด้วยสมรรถนะด้านการยิงการป้องกันการขับเคลื่อนและระบบดิจิทัลที่ครบถ้วนถือเป็นทางเลือกที่มีความสมดุลสำหรับประเทศที่ต้องการเสริมกำลังทหารด้วยรถถังที่แข็งแกร่งและน่าเชื่อถือ การที่กองทัพบกไทยเลือก Oplot-T แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในประสิทธิภาพของแพลตฟอร์มนี้ รวมถึงการสร้างพันธมิตรทางยุทธศาสตร์กับยูเครน T-84 Oplot-T ไม่ใช่แค่รถถังอีกหนึ่งคันแต่มันคือตัวแทนของนวัตกรรมทางวิศวกรรมยานเกราะของยูเครนในยุคใหม่ ที่นำเสนอการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่กับความแข็งแกร่งที่ได้รับการพิสูจน์แล้วในอดีต หากคุณชื่นชอบรีวิวนี้และอยากติดตามข้อมูลเกี่ยวกับยานพาหนะใหม่ๆทั้งในด้านพลเรือนและทางทหารจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง FH Auto Review ของเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป